ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสยองขวัญฮอลเลอร์
เสียงดนตรีออกยัง
เหี้ย
เสียงดนตรีออกยัง
ไม่ใช่ ยินดี ต้อนรับเข้าสู่ ช่อง Home Marking ใช่ป่าวะอ่านผิดวะเนี่ยกูพิมพ์เอง
ปอมแปมทำไมไม่บอกพี่
ชื่อช่องเองจำไม่ได้ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวนี้
เสียงดนตรีมียัง
<laughs> หมากฝรั่งนะครับ ล้อเล่นล้อเล่น
โหล test โหล test
ถูกแล้วแหละ จะกินหมากฝรั่งไหมอยากหมากฝรั่งโอ้โห ฝรั่งเลยโอ้ยเหี้ยแม่ง
โหล test
โอ้โห เนียนเกิน จะเนียนไปเนียนเนียนเนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ย ไม่ใช่ผมที่ผมจะมารีวิวก็เป็นเบเบนั่นแหละ
มีแล้ว
แต่ผมจะเอาไม่รีวิวแล้วแหละผมจะเอามาแกะให้ดูว่ามันเป็นไงบ้าง เนี่ยอันเนี้ยก็หาซื้อก็ได้5
เอาใหม่
บาทเอง
โอเคต้องขอโทษขออภัยนะครับผม
ถูกๆ5 บาท5 บาท 5 บาท
พอดี ทางทีมงานลืม
วันนี้ผมจะมาแกะตัว
check sound
เจ้าตัวนี้ครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผม
แกะเจ้าตัวนี้ โอเคครับก็มาแกะเบบีกันเลย ซื้ออะไรก็แกะบิดกันเลย
คนรักจากลาตอนชะตาของพี่ตกต่ำกลับบ้านตอนค่ำเหลือเพียงห้องเปล่าใจหาย
โอเคครับก็ดูไปเรื่อยๆนะคือผมไม่พูดอะไรครับ ผมไม่อยากพูดอะไรเลย
กระดาษแผ่นน้อยเขียนคำว่าลาฝากไว้ อ่านแล้วทรุดลงร้องไห้
มาเริ่มแกะกันเลย
โทษเป็นไปได้หรือนี่ เหตุผลคนดีเพราะบัญชีของพี่ติดลม ความรักจึงลม ยามจนพี่เสื่อมราศี
น็อตอย่าทำหายนะครับไม่งั้น จบเฮเลยเยี่ยนตัวนี้ไม่ได้เลย
หวังเธอเป็นยา รักษายามดวงไม่ดี
ต้องระวังนะ
แต่แล้วน้ำใจแฟนพี่ ก็มีให้เพียงครึ่งทาง ที่ไม่ดังเหมือนดังน้องตั้งตารอ
ขอตั้งกันดีๆก่อนดีกว่า
อนาคตเริ่มหักงอ ถึงรอคงไม่มีหวัง เจ้าของอายเพื่อน ที่แฟนเขารวยเด่นดัง แต่พี่มันเคว้งมันคว้างเหมือนเรือที่ลอวันลม
โอเคครับก็แกะได้นะ
รักคมเมื่อคราวกระเป๋าแบนๆถูกแฟนตีจาก มองห้องยำยาก ไม่มีแม้เศษเส้นผม เหลือเพียงเส้นหอมติดหมอนให้พี่กอดดมแต่แล้ว
เหี้ยเริ่มกลับได้เลย เฮ้ย ไปที่ที่ไปที่ไปที่โอ้หลุดละ
ลอยลมยามพี่จนขาดคนดู ใจ
เอ้ยออกยากมาก
ขอบคุณนะครับผม
จะไม่ออกยากมาก ไม่ใช่อยู่นาน โอเค ต่อไปก็จะเป็น Ratchet อ๋อ น็อตของผมใหญ่กว่า
สวัสดีทุกคนนะครับผม
อันนี้น็อตเบเบ
กิ๊กก๊อกสวัสดีครับผม
ก็จะเป็นประมาณนี้นะก็จะประมาณนี้เลยที่เราเห็น ต่อไปก็ Ratchet
รักคมเมื่อคราวกระเป๋าแบนๆถูกแฟนตีจาก มองห้องยำยาก เพียงแค่เศษเส้นผม
มา
เหลือเพียงติดหมอ
มาแกะ Ratchet กัน
นติดหมอนให้พี่กอดดมแต่ตัวน้องไปลอยลมยามพี่จนขาดคนดูใจ
โอ้ยเหี้ย ไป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 เอาไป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 เหี้ยออกยากแล้ววะ
ไอปูสวัสดีนะครับผมคุณบูมสวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วก็ฝาก
ของปลอมนะครับ
ใจส้มให้น้องด้วยนะครับ
fake in the
ผม
baby in fake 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 แปลว่าปลอม fake อะ fake fake โอ้อ่านยาก
ขอบคุณครับผม
ไม่ค่อยเก่งอังกฤษด้วยสินะ ผม
กระเป๋าแบนแกมกิ้งพันวา
เอาไงเป็นงี้ โอเคนะครับ
น้องปอมแปมเป็นน้องสาวที่มาจากช่อง YouTube นะครับทุกคน ฝากน้องปอมแปมด้วยปรากฏตัวหน่อยแล้วปอมแปม
สุดท้ายก็เป็นบิดข้างในมีน็อต จะแกะให้ดูอ่ะ
ปรากฏตัวหน่อยแล้วปอมแปมจีจีไนสวัสดีนะครับผม
เดี๋ยวแกะให้ดูนะมันเป็นไง อุ้ยเชี่ยออกยากว่ะโอ้โห เฮ้ยแกะจริงไหมเนี่ยเฮ้ยก็แกะจริงเนี่ยโอ้โหได้ละผมจำน็อตได้หมดเพราะน็อตแต่ละแบบไม่เหมือนกัน อันนี้น็อตยาวอันนี้น็อต อันนี้น็อตแบบหัวไม่แหลม นะก็ผมจำได้เลยว่าน็อตของอะไรมั่ง ก็จะเป็นอย่างเงี้ย เป็นอย่างเงี้ย โอเคครับก็สำหรับ
แอปมัน
EP ที่ 2เดี๋ยวผมจะแกะตัว
แต่งหน้าให้เหมือนน้องโอพระเอกลิเกเลย
วิสาดแอโร่ให้ดู นะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับ Easy